ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ชมช่องเกษตรชาวบ้านวิถีพอเพียงนะครับ มื้อนี้เราจะพาลงมาเบิ่งการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับคณะผู้บริหารนำโดยท่านนายกชาตรีศรีวิชาฐานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขาม มอบหมายให้งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับแล้วก็งานกู้ชีพนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามนะครับลงมาปฏิบัติหน้าที่ฉีดพ่นนะครับเพื่อป้องกันโรคไว โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับสองพันสิบเก้าหรือโควิดสิบเก้านะครับ คือมื้อนี้เฮาลงมาเบิ่งพื้นที่เพราะว่ามี ผู้ที่ติดนะครับผู้ที่ติดเพิ่นกลับมาพักฟื้นอยู่บ้าน ก็ไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะครับก็อาการดีขึ้นให้ โรงพยาบาลนะครับก็ส่งให้กลับมาพักฟื้นต่ออยู่ที่บ้านนะครับกักตัวอีกสิบสี่มื้อนะครับ ทางเจ้าที่เฮานะครับรวมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับสุวัฒนานะครับลงมาซอยกันนะครับเพื่อ พ่นฉีดยาฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ เป็นการพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับเพื่อป้องกันการระบาดนะครับของเชื้อนะครับของสถานที่ที่ผู้จะมากักตัวนะครับบริเวณที่เฮาอยู่ตัวนี้นะคือ เป็นบ้านของผู้ติดเชื้อนะครับก็ให้มาพักนอกออกมานอกบ้านนะครับกักตัวอยู่ทุ่งนานะครับตอนนั้นทุ่งนานะครับ เป็นเป็นบ้านหลังเดียวนะครับอยู่ห่างนะครับมีความ ถือว่ามีความปลอดภัยสูงนะครับตอนนี้เฮาก็มาฆ่าเชื้อก่อนอ่ารถโรงพยาบาลเพิ่นสิส่งส่งตัวผู้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อมากักมากักตัวนะครับตอนนี้เฮากำลังปฏิบัติหน้าที่นะครับโดยการแต่งชุดนะครับสวมชุดให้เจ้าที่นะครับ ผู้ใส่ชุดนะครับคือนายโอภาสเสนานนท์นะครับผู้ซอยป้องกันนะครับ เป็นชุด พี พี อี นะครับเพื่อป้องกันฝุ่นละอองของเจ้าหน้าที่นะครับชุดนี้ป้องกันฝุ่นละอองป้องกันสารเคมีนะครับ ให้นะครับโดยมี เพราะว่าถือว่าเป็นเคสเคสแรกของตำบลเก่าขามนะครับที่ ที่มีผู้ป่วยติดเชื้อนะครับซึ่งมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับพื้นที่เสี่ยงก็มากักตัวอยู่บ้านนะครับ อันดับแรกนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเตรียมตัวเจ้าของนะครับระมัดระวังนะครับเตรียมที่นะครับก็ใส่หน้ากากนะครับสวมชุดใน พี อี นะครับ ทั้งหน้ากากอนามัยนะครับ หน้ากาก เอ็น เก้าห้า นะครับสองชั้นนะครับกับหน้ากากแมสธรรมดานะครับเพื่อ ป้องกันนะครับเฮาก็บ่ฮู้ว่านะเฮาก็ต้อง save เจ้าของก่อนนะครับตอนนี้เจ้าที่กำลังซอยนะครับ ซอยกันนะครับ ตอนใส่ครั้งแรกนะครับก็ต้องใส่ อ่าซอยกันหลายคนนะครับเพราะว่า มันยังบ่ทันเข้าไปถึงหม่องสถานที่ที่มันแพร่ระบาดนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับเฮาก็มีคุณหมอจากรพสตนะครับแล้วก็เจ้าที่หนึ่งหกเก้าของตำบลเก่าขามของเฮานะครับมาซอยนะครับติดชุดใส่ชุดให้นะครับของเจ้าที่ของปลอดภัยนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับ อ่าตัวนี้คือใส่ถุงนะครับถุงหลังจากใส่ทาวุธแล้วนะครับก็ใส่ถุงนะครับถุง อ่าใส่รองเท้าอีกนะครับแล้วเพราะว่าเขาจะต้องทิ้งทั้งเบิด ชุดเขาใส่ทำงานนะครับเขาใส่ได้ครั้งเดียวนะครับใส่แล้วก็ยกถิ่มเบิดเลยนะครับนะครับเพราะว่าบ่ให้มีการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับคณะผู้บริหารนะครับนำโดยท่านนายกนะครับนายชาตรีศรีวิชาฐานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามนะครับที่ให้ความสำคัญนะครับเป็นห่วงพี่น้องประชาชนของเฮานะครับก็ ส่งเจ้าที่ลงมานะครับ หลังจากเฮาใช้ชุดแล้วนะครับก็ให้เจ้าที่นะครับมาซอยตรวจสอบนะครับว่าชุดเฮานี่ปลอดภัยดีบ่นะครับมีหม่องใดที่เป็นอันตรายนะบ่นะครับในการทำงาน ครับหลังจากนั้นเฮาก็ผสม น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับเชื้อกับใช้ในถังนะครับถังถังฉีดยานะครับแต่ว่าเฮาเป็นถังดับเพลิงนะครับเฮาใส่ไว้ดับเพลิงนะครับตัวนี้นะครับ ตามอัตราส่วนที่คุณหมอเพิ่นแจ้งมานะครับคุณหมอ ส่งเสริมสุขภาพตำบลสุขวัฒนาเฮานะครับ ตำบลเก่าขามเฮานะครับเพิ่นก็มาให้คำแนะนำก็จะติดป้ายไว้นะครับติดไว้ห้ามเข้านะครับเฉพาะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็คือเจ้าเจ้าที่นะครับที่มี ใส่ชุดแล้วนะครับกลับไปนะครับฉีดพ่นนะครับ ครับฉีดพ่น ข้างนอกอาคารนะครับนอกตัวบ้านนะครับทั้งหมดนะครับทั้งนอกตัวบ้านนะครับ หากก็ฉีดให้เป็นฝอยละอองนะครับเป็นเป็นละออง ครับเฮาก็ฝากไว้นำนะครับเฮาต้องระมัดระวัง ซอยกันนะครับซอยกันทุกทุกคนนะครับ ฉีดไปเรื่อยๆนะครับฉีดจนทั่วนะครับทั่วบ้านนะครับทั้งภายนอกนะครับภายในนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเจ้าที่นะครับคอยอ่า เก็บทำลายนะครับสิ่งของนะครับที่คิดว่ามันจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อนะครับแพร่เชื้อกระจายเชื้อนะครับเอามาทำลาย มาเผาทิ้งครับนี่คือด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหน้าอ่ามองสถานที่กักตัวนะครับกับผู้ป่วยรายนี้นะครับคือกลับมาครั้งที่สองนะครับหลังจากที่ไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะครับ ก็ต้องมากักตัวอีกสิบสี่มื้อนะครับฮอดวันที่ห้าสิงหาสองห้าหกสี่นะครับในเจ้าที่ห้างก็จะพ่นอีกรอบสองนะครับรอบสองนะครับทุกหม่องนะครับ ก็การปฏิบัติงานนะครับก็ต้องอยู่ภายใต้ การป้องกันนะครับการ save เจ้าของให้ถึงที่สุดนะครับ บ่ให้มีเสี่ยงนะครับเกิดความปลอดภัยนะครับ ของผู้ที่ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับป้องกันไวรัสนะครับโคโรนานะครับ สองพันสิบ โรงพยาบาลครับโรงพยาบาลน้ำยืนนะครับก็มาส่งผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยนะครับ ที่ได้รับการ ว่าดีขึ้นนะครับอาการดีขึ้นหมอก็ให้กลับมาพักฟื้นอยู่บ้านนะครับ มากักตัวอีกคือเก่านะครับอยู่บ้านหลังเดิมนะครับเพราะว่าเขาไปกักนะครับอยู่คนเดียวนะครับ เฮาก็สิระมัดระวังนะครับมาระวังก็คือหลังจากที่เจ้าที่เฮานะครับ เขาเข้าไปฉีดพ่นให้เรียบร้อยนะครับเฮาก็สิอยู่ข้างนอกนะครับ หลังจากนั้นครับจะมีเจ้าหน้าที่ของเฮานะครับ ท่านคุณหมอจากรพสตนะครับก็จะไปให้คำแนะนำนะครับผู้ติด เชื้อนะครับถึงมาตรการป้องกันดูการดูแลเจ้าของหลังจากกลับมาจากโรงพยาบาลนะครับ นะครับ คือคุณหมอนะครับเข้าไปให้คำแนะนำนะครับผู้ที่นั้นว่าหลังจากเข้ามากักตัวเขาต้องเฮ็ดแบบใดนะครับต้องปฏิบัติตามหน้าที่ ของคุณหมอนะครับเพิ่นอ่าเพิ่นสิให้คำแนะนำนะครับ ในเรื่องของการดูแลเจ้าของการรับการช่วยเหลือนะครับการติดต่อสื่อสารนะครับหลายๆอย่างนะครับ ให้แจ้งมีอาการอย่างไรให้แจ้งมาโดยตรงนะครับ ก็หลังจากที่คุณหมอเพิ่นให้คำแนะนำนะครับผู้ป่วยนะครับเราก็ต้องกลับมาทำลายนะครับทำลายอุปกรณ์ที่เราใส่นะครับใส่ถุงของไผของมันนะครับ นะครับแยกเป็นถุงของไผของมันนะครับปิดมิดชิดนะครับแล้วเราก็สิเอาไปเผาทำลายนะครับ คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามนะครับนำโดยท่านชาตรีศรีวิชาฐานนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามก็เป็นห่วงพี่น้องนะครับเป็นห่วงพี่น้อง ชาวตำบลเก่าขามเฮาทุกคนนะครับขอให้มาระวังนะครับกับป้องกันเจ้าของนะครับคันมีหยังกับประสานองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามก็ได้ครับ